สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสในการที่อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสถึงแก่อสัญกรรม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสในการที่นายจอร์จี้เฟร์นันดูบรังกูเดซัมไปอูอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงลิสบอนข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งต่อการถึงแก่อสัญกรรมของนายจอร์จี้เฟร์นันดูบรังกูเดซัมไปอูอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกส การจากไปของท่านเป็นการสูญเสียผู้นำซึ่งเป็นที่เคารพยิ่งไม่เพียงแต่ในสาธารณรัฐโปรตุเกสหากยังรวมถึงนานาประเทศทั่วโลกสำหรับการอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่เพื่อสร้างความผาสุกและความมั่นคงแก่ประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกสตลอดจนได้สร้างคุณูปการอันทรงคุณค่าแก่ประชาคมโลกด้วย ข้าพเจ้าและพระราชินีในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านตลอดถึงครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีและประชาชนชาวโปรตุเกสในการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างยิ่งครั้งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนทางเลือกแก่จังหวัดพอสว เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางในจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนโรงพยาบาลชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา นายไพรัตน์วิทยาอนุมาตร นายอำเภอชุมพวง เป็นประธานเปิดหน่วยบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดนครราชสีมาด้วยความร่วมมือจากหน่วยราชการและหน่วยงานสาธารณสุขต่างๆ ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโรคโควิด สิบเก้า พร้อมมอบยาชุดพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งออกให้บริการเชิงรุก ฉีดวัคซีนที่บ้านแก่ผู้ป่วยติดบ้าน ติดเตียง ผู้สูงอายุ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มด้อยโอกาส และผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปรับบริการฉีดวัคซีนที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนได้ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้อย่างทั่วถึง รวดเร็ว ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอำพร สวัสดีค่ะ